สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนาครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีด้วยกับเกษตรกรชาวนาผู้ได้รับเงินไปแล้วไม่ว่าจะเป็นงวด1 2นะครับ3 4โอนหรือยังเราก็ยังไม่มีข้อมูลแต่ว่าโดยหลักเกณฑ์แล้ว เขาว่าเขามีการโอนนะครับทางราชการ เขาโอนงวดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเล่ากันต่อ พูดคุยทักทายกันในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ที่ได้เงินแล้วนะครับ แล้วก็ทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังไม่ได้เงินประกันรายได้งวด1 2 3 4มันมีอยู่นะมีท่านผู้ชมทางบ้านทักทายมาแล้วก็คอมเมนต์มาว่ายังไม่ได้รับเงินมีอยู่หลายจังหวัดเขาบอก แต่คงจะไม่ได้ หลายจังหวัดไม่ได้หมายความว่าจังหวัดนั้นไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมีหลายคนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆที่คอมเมนต์มาว่ายังไม่ได้นะ แต่คนอื่นเขาอาจจะได้ในจังหวัดเดียวกันทำนองนี้นะครับ เอาละครับก่อนอื่นที่จะอธิบายต่อไปก็อธิบายอย่างนี้ครับ ก็ว่าไปตามหลักเกณฑ์ของทางราชการข่าวเขาก่อนนะครับ เขาบอกว่าประกันรายได้ข้าวงวด1นี่โอน9พฤศจิกายนก็คือเลย6 ทุ่มของวันที่8พฤศจิกายน ไปก็ตี 1เศษตี 2เศษเงินเริ่มเข้าบัญชีไปก็เมื่อวานนี้เงินเข้าเขาบอกว่าเป็นงวดหนึ่งนะครับงวดหนึ่งคือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ก่อน15ตุลาครับ ทีนี้งวด2 3 4โดยหลักการนะครับอันนี้พูดโดยหลักการก่อนงวด2 3 4ประกาศราคาเกณฑ์กลางอิง5พฤศจิกา วันจ่ายงวด2 3 4ก็ไม่เกิน10พฤศจิกาก็คือวันนี้แหละแต่ว่าการจ่ายเขาเริ่มจ่ายตั้งแต่เลย6 ทุ่มของวันที่9เป็นต้นมาก็คือเริ่มแต่เมื่อคืนนี้ตี 1เศษตี 2เงินเข้าเขาว่านะครับอันนี้เขาว่าตามหลักเกณฑ์ก่อนเขาว่าเป็นงวด2 3 4นะครับ ก็มีคนได้เงินไปนะครับตกลง สรุปตอนนี้มีคนได้เงินงวด1 2เห็นชัดๆว่ามีคนได้เงินงวด1 2แต่3 4ไม่แน่ใจนะอันนี้เราก็พูดตามความรู้สึกเรานะครับไม่ได้เอาข่าวมาพูด แต่โดยหลักการเขาบอกว่าโอน10งวด2 3 4นะแต่ในวันที่1โอนจริงๆนั้น ในงวดที่1ในวันที่9โอนจริงๆนั้นจริงๆแล้วเป็นการโอนงวด1แต่ว่ามีคนที่อยู่งวด2ได้ด้วยเขาบอกมี หลายท่านคอมเมนต์มาว่า อยู่งวด2นะก็ได้วันที่9นะว่างั้น แล้วก็มีบางหมู่บ้านก็บอกว่าอยู่งวด2 3 4ได้หมดเลยคนอยู่งวด2ก็ได้งวด3ก็ได้งวด4ก็ได้ ก็มีคนคอมเมนต์มาเล่าสู่ฟังแบบนี้เหมือนกันครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับกับผู้ที่ได้เงินไปแล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้เงินนะครับประกันรายได้ข้าวเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรจุดใดจุดหนึ่งหรือเปล่า ก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาแล้วก็ค่อยๆหาวิธีสอบถามกันต่อไปกับหน่วยงานภาครัฐธนาคารธกส.สำนักงานเกษตรอำเภอก็ว่ากันไปคนที่ยังไม่ได้เงินเนี่ยจะมีปัญหาอยู่ที่จุดที่1นะครับ ข้อมูลเรานี่ ไปถึง ธนาคารธกส.สาขาใหญ่ที่กรุงเทพไหม ที่มาที่ไปของข้อมูลก็คือใครระบุวันเกี่ยวข้าวในงวด1 2 3 4นี่แหละ งวด1ก็คือเกี่ยวข้าวก่อน15ตุลางวด2 15ถึง21ตุลางวด3เกี่ยวข้าว22ถึง28ตุลา นะครับในการลงทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเกี่ยวข้าวแล้วก็งวด4 29ตุลาถึง4พฤศจิกา คนที่จะได้เงินนะครับอันดับแรกจะต้องขึ้นทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเกี่ยวข้าวตามนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ข้อมูลถูก บันทึกลงในระบบคอมพิวเตอร์ของกระทรวงเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรคนที่จะบันทึกก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอนั่นแหละอำเภอที่ท่านอยู่นะ ส่วนที่2พอบันทึกแล้วยังไม่ได้เงินนะครับ พอบันทึกแล้วยังมีข้อมูลอีกว่า สำนักงานเกษตรอำเภอของท่านเนี่ยส่งข้อมูลไปจังหวัดหรือเปล่า ไปรวมกันเป็น ข้อมูลที่ลงทะเบียนปลูกข้าวแล้วของจังหวัดไหมทำนองนี้ครับแล้วจังหวัดของท่าน ส่งข้อมูลไปยังกรมส่งเสริมการเกษตรหรือยัง นะ ก็ยังมีขั้นตอนอีกว่ากรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งข้อมูลส่วนของท่านนี่ ไปธนาคารธกส.ไหม ธนาคารธกส.เขาจะจ่ายตามข้อมูลที่กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตร เป็นมีข้อมูลท่าน จึงจะมีการโอนเงินนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งที่ยังไม่ได้เงินก็อาจจะเกี่ยวข้องกับข้อมูล ก็ได้นะครับ ประเด็นที่1จังหวัดส่งไหมนะครับประเด็นที่2ข้อมูลของท่านถูกบันทึกลงหรือยังในระบบบางคนอาจจะทำ ผ่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขามีการทำเรื่องตอนอะไรนะตอนแจ้งปลูกนะตอนจะปรับปรุงข้อมูลเกษตรกร ซึ่งเราไม่ได้ปรับไปปรับปรุงเองที่อำเภอบางคนก็ไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรผ่านแอปฟาร์มบุ๊ก คือถ้าปลูกแปลงเดิม ปลูกจำนวนไร่เท่าเดิมปลูกข้าวชนิดเดิมเขาเรียกว่าเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมเนี่ยสามารถทำผ่านแอปฟาร์มบุ๊กเลยก็ได้นะครับประเด็นที่1ประเด็นที่2หลายคนที่ทำแอปฟาร์มบุ๊กไม่เป็นก็ทำผ่านระบบ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คือทางเกษตรมอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมาทำรายละเอียด นะครับว่าใครจะปลูกกี่ไร่อะไรก็ว่ากันไปปลูกข้าวอะไรเสร็จแล้วก็ทำไปตามกระบวนการนะครับก็มีการติดประกาศตามหมู่บ้านมีการประชาคมอะไรก็ว่ากันไปนะแจ้งปลูกมีการประชาคมด้วยนะ เสร็จแล้วข้อมูลทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนเสร็จสรรพ เขาก็ส่งไปสำนักงานเกษตรอำเภอ ทีนี้ข้อมูลถูกบันทึกลงในระบบคอมพิวเตอร์ไหมมันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ได้เงินถ้าข้อมูล ถูกยังไม่ถูกบันทึกหรือบันทึกตกหล่นไป ของเราไม่ได้บันทึกมันก็ยังไม่ได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่ยังไม่ได้เงินก็ได้นะครับประเด็นหนึ่ง ประเด็นสองต่อมาอธิบายเพิ่มไปเรื่อยๆไม่รู้อธิบายกี่ประเด็นไปแล้วหลงไปแล้ว สมมติท่านมีข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนข้อมูลก็ไปถึงธนาคารธกส.ใหญ่ที่กรุงเทพเลยข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวอะไรทุกอย่างครบถ้วน แต่บัญชีท่านไม่เดินสะพัดนะครับก็ไม่ได้รับการโอนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบบัญชีด้วยว่าบัญชีธกส.ที่ท่านใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเบิกเงินได้ไหมมันถอนเงินได้ไหมมันยังเดินไหมบัญชีถ้าบัญชีไม่เดินเงินก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับแม้ว่าระบบเขาจะโอนอยู่แต่โอนไม่สำเร็จนะก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นปัญหาที่คนยังไม่ได้เงินก็มีมากมายหลายอย่างนะครับ ก็ตรวจเช็คแก้ปัญหาไปเป็นจุดๆนะครับหากยังไม่มีข้อมูลก็ต้องไปติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอว่าข้อมูลเราตกหล่นแก้ไขยังไงปรึกษาเกษตรอำเภอเขานะครับคนข้อมูลตกหล่นส่วนคนข้อมูลมีแล้ว แต่ บัญชีไม่เดินก็ไปแก้กับธกส.นะครับ แก้ไปให้ปัญหากับธนาคารธกส.ทำให้มันมีบัญชีทำให้บัญชีเดินนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เงินอีกอย่างหนึ่งก็ต้องไม่ได้อยู่ในงวดนี้ นะงวดใครอยู่ในงวดจึงได้เงินนะครับตามระบบวันเก็บเกี่ยวการจ่ายประกันรายได้เขาเป็นอย่างนั้นนะครับก็ มีอะไรแก้ไขปัญหากันไปอีกประเด็นหนึ่งที่ยังไม่ได้ครับฟังให้ชัด ตามข้อมูลที่เรา ศึกษาหรือว่า หาดูตามแหล่งข่าวต่างๆ โดยเฉพาะเว็บไซต์และเพจของธนาคารธกส.นะครับ รู้สึกว่าจะมีบางพื้นที่บางแห่งเขาโอนหลายวันนะไม่ได้โอนวันเดียวเช่นงวดหนึ่งไม่ได้โอนวันที่9วันเดียวนะครับ บางสาขาที่มีข้อมูลเขาขึ้นทางเพจเขามีแผนการโอนว่าวันที่9โอนตำบลไหนอำเภอไหนทำนองนี้ครับวันที่10โอนอำเภอไหนตำบลไหน11มีบางธกส.นี่เขาระบุว่า วันโอนเนี่ยจะทยอยโอนไปเรื่อยจนถึงวันที่18พฤศจิกายนนั่นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าวันที่9โอนงวดหนึ่งไปหมดเลยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ยังไม่ได้อาจจะเป็นกลุ่มที่ จัดอยู่ในการวันโอนวันที่11 12พฤศจิกาเป็นทำนองนี้พอ13 14เป็นวันหยุดเขาก็พักการโอนไว้15พฤศจิกาโอนใหม่16 17 18ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ก็ลองติดต่อสอบถามจากธนาคารธกส.ของเรามีรายละเอียดไหมว่า มีแผนการโอนของธนาคารธกส.ติดประกาศไว้ที่ธกส.สาขาที่เรามีบัญชีไหมว่าการโอนเงินประกันรายได้งวด1 2 3 4นี่ มีคิวโอนวันไหนบ้างนะครับเพราะบางทราบข่าวว่าบางแห่งเนี่ยเขาติดประกาศแผนไว้ที่หน้าธกส.ว่าแผนการโอนว่าวันที่เท่าไหร่โอนตำบลอะไรอำเภอไหนนะครับ ซึ่งโอนไปพร้อมกัน บางแห่งเนี่ยบอกว่าโอนวันที่18นั่นก็มีโอน11 12 15 16 17 18ทำนองนี้ครับหลายท่านที่ยังไม่ได้เงินอาจจะเป็นกลุ่มที่ ยังดำเนินการโอนอยู่นะครับแล้วก็จะโอนไปเรื่อยๆตามวันตามแผนที่ ธนาคารธกส.แต่ละแห่งเขาติดประกาศประชาสัมพันธ์ไว้ที่หน้าที่ในธนาคารธกส.นั่นแหละครับมีท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นเกษตรกร เป็นชาวนาเป็นผู้ไปเบิกเงินธนาคารธกส.เขาเล่าให้ฟังว่ามีติดประกาศด้วยนะที่ธกส.บ้านเขาน่ะ มีไปอ่านดูแล้ววันโอนเงินยังจะโอนอีกหลายวันติดต่อกันต่อเนื่องเพราะนั้นในรายที่ยังไม่ได้อาจจะเป็นรายที่ยังไม่ได้ถึงวันโอนก็ได้นะครับในงวด1 2 3 4นี่แหละครับ เอาละครับก็เล่าสู่กันฟังและให้กำลังใจกันเรื่อยๆนะครับ ทีนี้งวดต่อไปเขาจะเคาะจ่ายวันไหน งวดต่อไปเป็นงวด5ครับงวดต่อไปงวด5นี่โดยหลักเกณฑ์ของโครงการประกันรายได้ข้าวแล้วเขาจะเคาะจ่ายทุกวันศุกร์ต่อไปเคาะจ่ายทุกวันศุกร์ไม่ได้หมายความว่าจ่ายวันศุกร์นะครับวันเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนั่นภาษาข่าวทางสื่อโซเชียลเขาเรียกว่าเคาะแต่ภาษาทางราชการจริงๆเขาเรียกว่าการประชุมคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเขาจะมีการประชุมกันทุกวันศุกร์ นะครับงวด5เนี่ยจะประชุมวันศุกร์ที่12ถ้าประชุมแล้วก็จะกำหนดราคาอ้างอิงข้าว5ชนิด เสร็จแล้วก็จะรู้ว่าถ้ากำหนดราคาอ้างอิงข้าว5ชนิดแล้วก็จะรู้ว่าข้าวทั้ง5ชนิดนั้นจะได้ส่วนต่างตันละกี่บาท เสร็จแล้วถ้า ประชุมกันวันที่12และประกาศวันที่12เลย วันจ่ายงวด5ก็นับไปอีก3วันทำการก็คือ12นี่เป็นวันประกาศ นับหลังวันที่12ไปอีก3วันทำการก็13 14เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่นับครับ ก็เป็นนับวันที่15เป็นวันทำการที่1หลังประกาศนะครับ16เป็นวันทำการที่2หลังประกาศ17เป็นวันทำการที่3หลังประกาศก็17จะเป็นวันจ่ายงวด5โดยหลักการจะเป็นแบบนี้นะครับ โดยหลักการ เคาะราคาและประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวด5 12วันจ่ายวันแรก17ของงวด5นี่หลักการเป็นแบบนี้นะครับส่วนข่าวจะเคาะจริงตามนี้หรือเปล่าก็จะติดตามข่าวมาเล่าให้ฟัง ยกตัวอย่างอีกสักงวดงวดต่อไปงวด6งวด6ก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว12ถึง18นะครับ งวด5เนี่ยผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว5พฤศจิกา ถึง11พฤศจิกานะครับงวด5ที่จะเคาะวันที่12นี่ส่วนที่จะเคาะงวด6ก็คือ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว12พฤศจิกาถึง18พฤศจิกาก็นับเป็นช่วงละ7วันอย่างนี้ครับวันเคาะก็เป็นวันศุกร์ประมาณวันที่19พฤศจิกาหลังวันที่19 3วันทำการก็นับไปอีกครับ20 21ไม่นับเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็22 23 24เคาะวันที่19จ่ายวันที่24พฤศจิกาทำนองนี้ครับ อันนั้นงวด6ส่วนงวด5เคาะวันที่12จ่ายวันที่17นะครับจะเป็นแบบนั้นการจ่าย งวดต่อไป แต่จะจ่ายตามนี้ได้หรือเปล่าตามที่เราพูดนี่มันยังมีเรื่องอยู่ในระบบของเขาอยู่ว่างบประมาณที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณไว้นั่นพอจ่ายไหม ถ้าไม่พอจ่าย ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการเคาะราคาไว้เฉยๆแต่ถึงวันจ่ายแล้วค้างพี่น้องเกษตรกรเอาไว้ค้างจ่ายเอาไว้ ค้างทำไมล่ะ ค้างเพราะว่าคณะรัฐมนตรียังไม่ได้อนุมัติกรอบวงเงินให้จ่ายเพราะงวด1 2 3 4นี่ ไม่ใช่งวด1 2 3 4เพราะวันที่25ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติกรอบวงเงินให้จ่ายโครงการประกันรายได้ไว้เพียง 13,000 กว่าล้านนะครับ 13,000 กว่าล้านเนี่ยไม่ทราบว่าจะจ่ายถึงงวดไหนแล้วหมดกรอบวงเงินที่จะจ่าย นะครับ ถ้าหมดกรอบวงเงินที่จะจ่ายเนี่ยอาจจะมีการเคาะราคาไว้สัปดาห์ละ1ครั้งแล้วระบุวันจ่ายไว้แต่พอถึงวันจ่ายจริงจ่ายไม่ได้ ทำไมถึงจ่ายไม่ได้เพราะกรอบวงเงินที่จะจ่ายมันไม่มีทำไง ไม่มีกระทรวงพาณิชย์ก็จะต้องเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติกรอบวงเงินก่อนพออนุมัติกรอบวงเงินให้อีก ก็จึงจะจ่ายก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้ากรอบวงเงินที่อนุมัติไว้ 13,000 ล้านยังพอจ่ายถึงงวดไหนมันก็จะไม่ติดขัดเคาะงวด50เคาะงวด52ก็จ่าย17พฤศจิกายนนี่ได้ ในกลุ่มผู้เกี่ยวข้าว5ถึง11ก็เป็นไปได้ ทางงบ กรอบงบประมาณที่อนุมัติไว้เพียงพอสำหรับจ่ายเขาก็จ่าย ถ้ากรอบอนุมัติไว้ไม่เพียงพอก็ต้อง เคาะราคาอาจจะเคาะไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งแต่พอถึงวันจ่ายค้างพี่น้องชาวนาไว้แล้วรอจนกว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติงบเพิ่มเติมจึงจ่ายได้จะเป็นแบบนั้นก็เหมือนกับปีที่แล้วนะครับ เอาละครับใจเย็นๆเอาไว้ ยังไงก็ได้เพราะว่าโครงการประกันรายได้ข้าวเนี่ยเป็นโครงการที่ รัฐบาลเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับแต่ตอนนี้ทราบข่าวว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง ได้ปรึกษาหารือกันกับสำนักงบประมาณแล้ว จัดสรรงบเพิ่มเติมโครงการประกันรายได้อีก 76,000 กว่าล้าน เพราะว่าโครงการประกันรายได้นี่นบข.โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนบข.หรือประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติเนี่ยเขาบอกว่าโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2564/65 นี้จะใช้งบประมาณถึง 89,000 กว่าล้านนะครับแต่ว่าเมื่อ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาอนุมัติกรอบวงเงินให้จ่ายไว้เพียง 13,000 กว่าล้าน รัฐบาลยังไม่ได้อนุมัติงบให้อีกเหลืออีก 76,000 ล้าน นี่แหละครับ 76,000 ล้านนี่แหละ รัฐบาล นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังได้ไปปรึกษาหารือกันกับสำนักงบประมาณแล้วในการที่จะ ดำเนินการเพื่ออนุมัติงบอีก 76,000 ล้าน เพื่อจ่ายพี่น้องเกษตรกรชาวนาต่อไปเพราะนั้นฟังข่าวแล้วฟังเราพูดแล้วก็อย่าไปซีเรียส เราอาจจะอารมณ์เสียบ้างนิดหนึ่งพอถึงงวดแล้วรัฐบาลค้างจ่ายไว้นะแต่พอเขาอนุมัติงบแล้วหลังจากนั้นก็จะเลื่อนไหลค่อยๆได้ไปแน่นอนพี่น้องชาวนาได้เงินแน่นอนถ้าพูดตามตรงเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เงิน ในช่วงที่เราอยากจะได้ไวๆช่วงนั้นพอถึงงวดแล้วรัฐบาลค้างอย่างนี้แล้วอารมณ์เสีย ก็จะมีอารมณ์เสียบ้าง แต่ว่าพอเขาอนุมัติงบเพิ่มเติมเมื่อไหร่มันการจ่ายมันก็จะเลื่อนไหลต่อไปก็จะได้เงินไม่มีปัญหาครับเพราะนั้นโครงการประกันรายได้ข้าวปีนี้ให้ทำใจให้สบายไว้ได้ช้าได้เร็วยังไงก็ต้องได้นะครับ ก็ทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวนาไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีข่าวอะไรใหม่มีข่าวอะไรด่วน ที่เกี่ยวกับพี่น้องชาวนาจะได้เงินจะนำมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะพบกันที่นี่กับช่องโชคดีดอนยูทูบครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ